โอ้โห
นี่นี่ครู นี่คือครูฝึกนะครับ
ฮ่าฮ่ากระเทยน้อย
พี่ระวังตีนกับหมอนพี่ระวังตีนกับหมอน
ระวังนะครับ
เออ
โอเคครับ
เอวข้างเด็ดลง
เอาเขาขึ้นบนเตียงเขาขึ้นบนเตียง
ฟอน ฟอน
โกโก้
โอเคครับ
มาบูได้หัวตั้ง เออ
เงียบน้ำแน่ฟอนน้ำแน่ของเขา
ลงไป ลงไปลงไป
อ่า
หัวหัว
แน่โจรเป็นกระเทยว่ะ
โก่งขึ้นเนี่ยเออ
เออเออ
ขึ้นลงไป
เอาเขาขึ้นบนเตียง
เฮ้ยจะดมตูดกันอยู่นะ
เอา เร็วเร็ว เอา
ต้องเอาข้างเดียวสองข้าง
เออ เดี๋ยวไปไหนแล้ว
ทุ่มชกสแลมหน่อย
อ่านพ่อมันมิ่งนะฮะ
คิดเที่ยวโดนกระทืบเปิงอะ
ไปอยู่เลยล่ะ
แกเตียวหน่อยแกเตียวหน่อย
ไอ้แกเลย
ถอดเตียวถอดเตียวหน่อย ถอดเตียวหน่อยถอดเตียวหน่อย
นะอู้บอกฟังนะสอนบอกฟัง
บอกฟังไง
ปึ๊บไปก่อนปึ๊บ
ไม่ยอมเรียนรู้ไม่ยอมเรียนรู้ สุไลมานดาดา
อะไรพี่
ชื่อ
อ่า
ไปบ้านกู
หัวนมหัวนม
ไอ้เอว เอวไอ้ ทีมเล่นทีมเล่นเลยพี่
ถามความรู้สึกบ้างครับตอนโดนแกล้งนี่เป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกเหมือนเดิมครับเพราะผมเป็นเก่งประจำ
ผมหมดเลยพี่
โดนแกล้งนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ดีนะครับ ไม่ดี
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
เหรอ
ครับผม
แล้วต่อต่อไปนี้จะตั้งใจเรียนไหมครับ
จะตั้งใจเรียนครับผม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวยก
แสดงว่าเป็นคนคนที่เรียนรู้ยากดูอ่านแล้วขนาดทำให้ดูแล้วยังแบบจำเลย
อันนี้ป่อมัน ป่อกระเทยน้อย
ใช่แล้ว
เรียนรู้ยาก
อาจารย์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมียกต่อไปไหมครับ
และเป็นคนที่แบบแข็งแรงเลยขนาดร่างกายแบบแข็งแรงยังได้ถามว่าสมองแข็งแรง ใจมาทึกคนใจเจาะผมเจาะ
โอ้อันนี้หวดเป็นชุดก้อย
นะครับโอเคไหม
โอเคครับ
โอเคชื่ออะไรนะสุไลมาน
ซื้อซื้ออะไรมาสองครับผม
โอเคครับ
ฮ่าฮ่าสุไลมานดาดาสอง